เออ
อืมนี่นะฮะแล้วเรื่องของการโจมตีคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทำให้คนซึ่งเขาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นแกนนำเสื้อแดงมาก่อน
อืม อืม
อย่างคุณพายัพ ปั้นเกตซึ่งตอนนี้เป็นที่ปรึกษารองนายกเป็นที่ปรึกษาคุณภูมิธรรมนะ
อืม ครับ
เมื่อวานออกมาพูดแรงเลยทีเดียวฮะบอกว่าเนี่ยกลุ่มต่างๆที่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะเบื้องลึกคือปกเป็นปรปักษ์กับอดีตนายกทักษิณอยู่แล้วโผล่หน้ามาเรียกร้องนั่นโน่นนี่
อืม
ทั้งสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนรู้ไส้รู้พุงคนกลุ่มนี้เป็นอย่างดีแยกแยะได้ยากว่าใครผิดใครถูก คนกลุ่มนี้ผูกใจเจ็บยอมและกระทำตามตามความรู้สึกของคนส่วนใหญ่นะฮะทั้งทั้งที่สิ่งที่ควรจะเป็นในวันนี้คือเราควรดึงความรู้ความสามารถของอดีตนายกทักษิณมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนใช้มุมมองความคิดของท่านในการสร้างเศรษฐกิจประเทศแก้ปัญหาความยากจนสร้างเงินสร้างรายได้ดีกว่ามาแสดงอาการผูกใจเจ็บอะ มองเห็นแต่ความคับแค้นในทางประโยชน์ส่วนตัวมุ่งใส่ร้ายทำลายกันจนประเทศเสียหายแล้วก็บอกว่าเนี่ยหน้าเดิมทั้งนั้นเลยนะฮะหน้าเดิมที่ออกมาโจมตีคุณทักษิณนะฮะคนพวกนี้ยังไม่เลิกวิธีคิดแบบเดิมก่อการชุมนุมและนำมาซึ่งการรัฐประหารเดี๋ยวมันก็อาจจะมีอีกโดยมีการใส่ร้ายอดีตนายกยิ่งลักษณ์จากโครงการจำนำข้าว
อืม
ซึ่งต่อมาเมื่อมีการประมูลขายข้าวในโครงการกับมีแต่ผู้มาแย่งซื้อจนเรียกกันว่าตลาดแตกเขาก็เลยมองว่านี่แหละหน้าเดิม
อืมทีนี้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใช่ไหมครับ จับตาอีก
อ่า
สอง วันเท่านั้นที่คุณทักษิณจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่จะบินเครื่องบินส่วนตัวไปเนี่ยนะครับ ทีนี้ถามว่าเออความเคลื่อนไหวอื่นๆ นอกจากกลุ่มคนที่เขาสนับสนุน ตามรายงานอย่างบอกว่าคนเสื้อแดงเองเนี่ยแล้วสสล่ะสสเพื่อไทยจะไปรับไหมจะไปรอต้อนรับไหมก็เลยไปถามทางด้านของคุณสรวงศ์เทียนทองครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กลายเป็นว่าตอบแบบนี้นะบอกว่าไม่มีหรอกเพราะว่าวันที่ สิบสี่ มีนาคมเนี่ยมันเป็นวันประชุมสภาไม่ใช่หรอ
เป็นวันพฤหัส
ใช่เนี่ยแล้วถามแต่ว่าพรรคจะห้ามหรือเปล่าถ้าเกิดมีสสในพรรคต้องการเดินทางไปรับคุณทักษิณคุณสรวงศ์บอกว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นวิจารณญาณของสสนะว่ามันไม่ควรจะไปอยู่แล้วแต่หากเป็นอดีตผู้สมัครหรือว่าอดีตสสก็อันนี้ห้ามไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นสสเนี่ยเขาก็ต้องไปประชุมสภาสิมันไป
ครับ
วันเดียวกันน่ะจะไปรับได้ไงมันก็เออมันก็แปลกๆใช่ไหมฮะต้องทำงานก่อนถามแต่ว่าทางเพื่อไทยจะมีการนัดสสให้เข้าไปพบคุณทักษิณหรือไม่คุณสรวงศ์บอกว่ายังครับยังไม่มีเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้เจอเลย
สอดคล้องกันกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังล่าสุดให้สัมภาษณ์หน้าทำเนียบรัฐบาลบอกส่วนตัวไม่มีกำหนดการจะเดินทางร่วมคณะไปกับคุณทักษิณนะฮะแล้วก็การลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านนายกก็ลงพื้นที่อยู่แล้วแต่ยังไม่ได้มีการนัดพบคุณทักษิณหากได้พบก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
ส่วนที่มีการพูดคุยรวมกลุ่มสสที่จะไปพบหรือไม่นั้นเนี่ยคุณจุลพันธ์ก็บอกนะครับว่าคนที่อยากไปพบท่านมีเยอะแต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละบุคคลตามที่คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลได้แจ้งเอาไว้ว่าวันประชุมสภาแม้แต่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ควรเข้าประชุมสภาคงไม่มีโอกาสไปพบกับคุณทักษิณเว้นแต่วันเป็นวันหยุดราชการ
อืม
หากสสคนใดมีความประสงค์ก็คงเป็นสิทธิ์คงไม่ได้ห้ามกัน ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำอีกนะครับวันที่สิบสี่มีนาคมตรงกับวันประชุมสภาไม่เหมาะที่สสจะเดินทางไปพบคุณทักษิณใช่หรือไม่คุณจุลพันธ์ก็ระบุว่าไม่เพราะตนก็อยู่สภา
อืม
ก่อนจะเดินทางร่วมกับนายกไปวันที่สิบห้ามีนาแต่จะมีสสเดินทางไปช่วงเย็นศุกร์
อืม
หรือไม่เนี่ยยังไม่ได้มีการคุยนะเพราะเขาประชุมพฤหัสถูกไหม
อ๋อก็ ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าจะไปศุกร์ก็ไม่ผิดสิทั้งนั้น
แล้วเย็นศุกร์ก็คือวันที่สิบห้ามีนาก็เป็นวันที่ท่านนายกลงพื้นที่พอดีด้วย
แล้วเขาคาดหมายกันว่านายกกับคุณทักษิณจะเจอกันวันนั้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะมันคาบเกี่ยวอยู่แค่แค่นั้นอะวันที่สิบห้าใช่ไหมเพราะว่าสิบหกเนี่ยสิบหกคุณทักษิณกลับแล้ว
เออ
แต่ว่าสิบหกคุณเศรษฐายังอยู่ไงเพราะว่าต้องประชุมครม.ต่อเนื่องใช่ไหมครับอีกหลายวันนะ
ครับ อืม เจอคุณจุลพันธ์เนี่ยอดไม่ได้นะ ดิจิทัลวอลเล็ตท่าน
เขาตามใช่ไหม
ใช่ไหม จะ
ไม่มันยังไม่ถึงสามสิบวันหรือเปล่า
ยังไม่ถึงสามสิบวันแต่นี่จะเมษา เราก็อยากรู้ความคืบหน้าว่าดิจิทัลวอลเล็ตเป็นอย่างไรคุณจุลพันธ์ล่าสุดบอกมาขณะนี้ยังไม่มีการนัดประชุม
อ้าว
แต่คณะทำงานก็มีรายงานเข้ามาเป็นระยะว่าจะมีการประชุมอีกสองครั้งก่อนที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ เมื่อถามว่าใกล้จะครบกรอบสามสิบวันแล้วนะท่าน
อืม
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยส่งความเห็นกลับมาหรือยัง คุณจุลพันธ์บอกยังไม่ทราบ
เอ้าโอ้โหอ่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จับตารอลุ้นกันอยู่เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าแล้วมันเป็นปัจจัยที่จะทำให้เงื่อนไขเปลี่ยนหรือไม่ใช่ไหมฮะที่
ครับ อืม